สวัสดีค่ะวันนี้เราจะมาเล่นเกมนี้กันนะ เป็นเกมอะไรไม่รู้อะแต่ว่ามันเป็นเป็นเกมเก็บตังค์ฮะ <laughs> ก็มาดูกันเลยอันนี้เป็นเกมที่น้องเขาโหลดมานะคะ อุ๊ยชอบเงามัน มาต่อดูกันดีกว่า ต่อไปเป็นผู้หญิงบ้างดีกว่า ตอนแรกค่ะเรา ไม่เอาไม่เล่น โอ้ไม่นะขอโทษ เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ โฆษณาสมากัดกวน มีเสียง ไหม เอาไงอ่ะ โอ้ไม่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  no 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 นี่เจ้า เป็นไม่ใช่เป็นแบบอันนั้นไหมอ่ะ เฮกมากเดบดีคีกับเฮกมากเชกชเฮกมากเดบดีกับเอกมากเชก ไม่ได้กดมันกดเองอ่ะดูคนดูดิขี้โกงอ่ะ โอ้แล้วแล้วให้เราใช้ตังค์หมดนี่นะ เอา ดูมันสิมันร้ายขนาดไหน ดูเงาเรา ไม่เห็นแล้วอ่ะไม่เห็นเงาแล้วเหรอ อุ๊ยโทรศัพท์ชอบล้มอยากเล่นเกมนี้นะแต่ว่า แต่ว่าไม่ค่อยชอบ โอเคกดออกกดออก ไม่ค่ะไม่เล่นค่ะขอบคุณค่ะ ไม่เล่นค่ะไม่เล่น เมื่อไหร่เราจะทำของผู้หญิงรอดเราทำของผู้หญิงไม่รอดมาสิบปีแล้วเนี่ยไม่ค่ะไม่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  no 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 no
한 번에 끝내라. 그래 야 고 통이 안 느 니라. 전, 전 못하겠습니다. 못합니다, 전. 네가 못하 면
ไม่ค่ะไม่ไม่ไม่เอาไม่เอา
모두가 죽는다.
ไม่เล่นค่ะไม่เล่นไม่กินไม่กินไม่เล่นไม่เล่นไม่ด้วยไม่เล่นด้วยแม่งจ้า
네가 해야 하는 일이다. 앞으로도 늘
เนี่ย
네가 해내야 하는 일이다.
บ่อยแท้เป็นบ่อยแท้เราอ่ะฮะ ต่อยกันไหมหืม อันนี้คืออะไรอ่ะอันนึงนะทำเสียงก่อน ที่ชาร์จแบต ได้ชาร์จแบตด้วย โปนะคะทุกคนโปห้ามดูห้ามดูห้ามดู อะไรคะมันจางขนาดนี้ต้องกดยังไงคะเนี่ย กดตรงนี้ค่ะกดตรงนี้อ๋ออย่างนี้นี่เองปิดค่ะปิดปิดปิด ปิดปิดนะปิดโอเคเดี๋ยวเราจะทำให้ผู้หญิงของผู้หญิงให้รอดนะคะทุกคน ไม่เอาค่ะไม่เอาไม่อยากเร่งพอเร่งมันก็อันนั้นมันก็ไปโดนของทุกอย่าง ทุกคนคะมันขี้โกงค่ะทุกคนอย่าไปหาเล่นนะ อ้าวเราไม่ถึงแล้วเมื่อกี้ อุ้ยได้อยู่บ้านจนๆอีกแล้ว <laughs> เดี๋ยวเราเอาของผู้ชายบ้างกันแล้วกัน เราไม่ได้อยู่อ่า อังกฤษอันนี้อังกฤษเขาเรียกว่าอังกฤษปะ ตัวอยู่ประเทศไทยโอเค ดูแย่ชะ
이, 이거 뭐 어디
ดีกาดิคารานาดากิเด คาวาอิดากาชินันจะได้คิดากากากอยนายโคาริคาริกาจะเกะกันเมื่อไหร่ก็เมื่อไหร่ก็แต่เฮ้ยเมื่อกี้เราจะบอกเขาของผู้ชายโอ้ยนี่หึ คาวาอิดากาชินันจะได้คิดากากากอยนายโคาริคาริคาริเกะเกะเมื่อไหร่โตเมื่อไหร่ก็เต
저 입구를 아는 건
ยโซอิโรคิริการิกิริการิกิเนซานิกิริกิริการิการิการิกินิกันกว่ากันตอนนั้น
나와 그 아이 밖에 없는 데 여 자가 어렵 다.
ขี้เกียจลอง โอ้ยไม่ผ่านแน่ๆเลยไม่จ้อง ไม่ผ่านต้องไปอยู่กับบ้านเก่าๆต่อไป หลงเจิงตัวเองอะเองทุกคน คาวาอิสาชื่อนั้นจะได้
안 좋은 어디 가있 어?
คิดอะไรก็ไกก็เองนะโย
여기 있 지?
คาริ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 แกเมื่อไหร่ก็เมื่อไงก็แต่ละโซอิโรคินิการิกินิกินิสนิเคเดดากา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 ถึงกินกิกา
이
อันนี้เราใช้เป็น iPad หรือแท็บเล็ต เขาเรียกว่า iPad ได้ไหม เราเปลี่ยนผู้ชายบ้าง
여 긴 어쩌고 계신 겁니 까?
โหพื้นก็แบบอืมเรียบงาม
사주를 겠다.
คาวาอิดากาชินันจะได้คิดา
도중 내가 언제 돌아온 것이
กากอย
오늘 이렇게 갔다 온 것입니 다.
นายโย คาริคาริคาริกิริเกมไนก็มไนกาเตลาโซอิโร
이제 그만 돌아가시 죠. 할머니 구한 다 하여 맨 날 가지 보냈더니
คิริการิการิการิกินิสนิ
저는 기술 따위나 배우고 돌아온 것이다.
เค การิการิการิกา
저는 기술이 아닙니 다.
ริกินิการิกากินันจานิ
때로 는 사람의 생명을 살릴 수도 있는
ลืมตัวแม่จัง
귀 한 기술입니 다.
아버지로 인해 죽어가던 사람들의 목숨도
ทำงานดีกว่าเยอะ
어쩌 면 살렸을지 몰라.
ไม่ต้องมาหากับกินตามนี่หว่า
그런 거 지 죠.
เนี่ยทุกคนมันดูเคืองๆไงไม่รู้อะเหมือนเหมือนมันของผู้ชายมันเยอะกว่า ขี้โกงปะเคืองปะ เราว่าไม่หรือว่าใช่ไม่รู้ โอ้ตบมือเลยตบมือเลย เย่ตบมือตบมือ ป่ะป่ะโอ้โหบ้านใหญ่มากนะเท่าที่ดู นี่มันโฆษณามาอีกโอ้โห เนี่ยเราชอบทำเสื้อสีแบบนี้มันสวยมากเลย ถ้าถ้าเรามีกางเกงสีแบบนี้ ไม่เอาค่ะไม่เอาค่ะไม่เอาไม่เอาไม่เอา no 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 ต่อไปเป็นผู้หญิง เอ้ากดผิด เฮ้ยเขาบอกว่าถ้าเล่นเครื่องเกมมันจะได้อ้าวถ้าเล่นเครื่องเกมมันจะไม่ได้เหรอ ทำไมตอนนั้นเราได้อะ งั้นเดี๋ยวเราเปลี่ยนผู้หญิงบ้างละ ออกไปเลยนะอิสนี โอ้อดเลยไม่ถึง ไม่เป็นไรเอาเริ่มใหม่ เฮ้อ แปลกนะแปลกเนาะ เราจะเล่นอันนี้เสร็จแล้วเราก็กลับบ้านเลยไม่ใช่มันจบคลิปอะโอเคโอเคโอเคนะทุกคน เอาอีกแล้วเราจะให้ทำยังไงคะขอถามหน่อยจะให้ทำยังไง ถ้าทุกคนคะอย่าลืมไปติดตามเราด้วยนะ อยากไลฟ์สดอะ เราไลฟ์สดในเครื่องนี้นะคะทุกคนเพราะอ่ามันเราเล่นในโทรศัพท์ ฝากไปติดตาม TikTok กันด้วยนะอยากไลฟ์สดมากเลยอยากเล่นอยากไลฟ์สดแจกของมากเลยนี่นะคะ นี่นะ ชื่อนี้นะ เดี๋ยวอีกสักพักเราจะเปลี่ยนโปรไฟล์แหละ เราจะเปลี่ยนโปรไฟล์อ่า โปรไฟล์ที่ตกแต่งเองเป็นถาวรเลยก็แล้วกัน เดี๋ยวเราขออนุญาตลบ คัดอะไรอ่ะ <laughs> เราขออนุญาตลบอ่า อันนี้นะ อย่ายืนยัน ถ้าใครอยากขออะไรมาบอกขอได้เลยนะคะ อะไรสี่สิบ
สี่สิบบาทครับ
โอ๊ยไม่ได้ยินเลยมาพูดใกล้ๆหูหนูได้ไหม
ถ้าน้องแกล้งไม่ได้ยินอีกเนี่ย พี่จะแดกเองแล้วนะครับ
น่าสงสาร
สี่สิบครับ
สงสาร จริงๆ สงสาร ใครไม่ทันไปเลื่อนไปเลื่อนดูใหม่ได้นะ TikTok ผู้ติดตามทุกคนน่าจะเห็นแล้วเนาะว่าเราจะถึงเท่าไหร่ละ ขอโทษค่ะกลับขอโทษเลย เรานั่งดีๆดีกว่า โอ้โห เนี่ยเนี่ยแอบเคืองนะทุกคน แอบเคือง หืม อ่า คนทำเป็นผู้ชายเหรอ หืม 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 คนทำเป็นผู้ชาย มันก็เอาเกมพวกนี้มาล่อๆนั่นแหละ เพราะ เพราะมันกำลังดังอยู่เนาะ ตอนนี้อะไรดัง คอนเทนต์อะไรดังบ้างใน TikTok ถ้าเราทำอันนี้เสร็จแล้วเราจะกลับไปแล้วนะทุกคน เราจะจบคลิปแล้ว โอเคนะ โอเค ถ้าผู้ติดตามเราเพิ่มเมื่อไหร่ เออเราจะ อ่า เปิดหน้า เออไม่ใช่ เราเปิดหน้านานแล้ว ฮะ อันนี้ไม่น่าเล่นอ่ะ ไม่กล้าเล่น เป็นผู้สาวเต็มตัวแล้ว ได้เท่าไหร่ ได้รถสวยๆ อ๋อ อยู่บ้านที่ อ่า เท่าที่อยู่ได้เนาะ เยี่ยม เยี่ยม ปิดเพลงหน่อยนะ เราปิดเพลงก่อนนะคะ จะติดลิขสิทธิ์ไหมครับ ถ้า ถ้าเราเปิดเพลงเมื่อกี้ แล้วเมื่อกี้เราเปิดเพลง อะไรนี้ อันนี้นะคะ นี่ค่ะ อ๋อเหรอ ทำไมดูสับสนขอโทษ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  อันนี้ เฮ้ยทุกคน <laughs> เราบอกว่าเราอะไรนะ เราบอกว่าถ้าจบอันเมื่อกี้ เราจะจบคลิปเลย แต่ว่าเราไม่ได้จบ อะไรนี่ ก็อ่าเท่าที่อยู่ได้เหมือนเดิมเนาะ งั้น สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็บ๊ายบายนะคะ เอ๊ะเดี๋ยวนะอย่าลืมไปติดตาม TikTok เราด้วยนะคะ TikTok เราจะถึงหนึ่งหมื่นอ่ะ หนึ่งพันแล้ว นี่ ถึงเราจะติดเรื่องอ่าฮันเตอร์นะคะ แต่ว่าเราก็ไม่ได้เราก็ไม่ค่อย อันนั้น ไม่ค่อยได้ โอเคเกี่ยวกับฮันเตอร์ จะหลับแล้ว บ๊ายบายค่ะ